โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราเนี่ยก็จะมาล่าหัวด้วยสามดาบกับหมัดกูนะครับถือว่าเป็นเซตที่นี่เล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นดาบที่ผมก็แทบไม่ค่อยได้แตะนะครับ วันนี้ก็เอามาล่านะ ซึ่งของแต่ง stat เนี่ย stat ก็สายดาบเลยครับ ส่วนของแต่งเราเนี่ยก็จะเป็นตัวของโล่ลิเบทานนะครับผม นี่ไรนี่
Wow!
ใครไม่มีก็แว่นโดก็ได้นะครับ บวก cooldown ก็ดีเหมือนกัน ซึ่งประมาณเนี้ยเราก็ไปเริ่มล่าดีกว่า ก็เป็นเซตเล่นนั้นอย่างง่ายนะครับ เพราะสามดาบคือดาบมันก็ละลายเคนดีแล้วบวกกับหมัดกูเนี่ย แม่งจะมีใครเอาลงหรือเปล่าใช่ป่ะ โอ้โหแปลกๆกันเลยเนี่ยเราเนี่ย ว่าเดินเร็วอย่างนี้น่าจะมีแค่อย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย คนปกติไม่น่าเดินอย่างนี้ได้อะ โอ้ยปุ่มเบิ้ล โจ๊ะโดนไหม ไปเรียบร้อย เห็นไหมครับ ขนาดโปรมันยังแพ้อะเพราะว่าถ้าเกิดโดนล็อกทีนึงเนี่ยแล้วยัด skill X ของสามดาบไปต่อด้วยหมัดกูเนี่ยคือมันก็อยู่ข้างในเลยนะครับ แล้วมันแบบ burn เคนอย่างโหดอ่ะ
Okay.
อุ้ย ผลแมมมอสด้วยว่ะ เอาไงทีนี้ผลมันถึกด้วยครับ ไปโดนมอนแทนเฉย ว้าว nice bro เซิร์ฟ ping นิดหน่อยนะครับ ว้าวไป อุ้ยเรียบร้อยตะกี้เหมือนเริ่มเปิดเกาะตัวแล้วมั้งน่ะตะกี้แม่งไล่เกาะตามผมวิ่งเดียวเลย เอาเลยป่ะ เย้ให้มาได้งี้สิไอ้น้อง อือหือ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเซตที่นี่เล่นหนุกนะครับผม โอเคสวยว่ามัน burn เคนก็นี่จะโหดเลยทุกคน แล้วดู เห็นปะ เหตุการณ์ต่อขบวนว่าโคตรบ้าครับ ไปเรียบร้อย อุ้ย skill X 3ดาบตัดเคนดีเอ้ยไม่ได้เรียกตัดเคนเรียกว่า burn เคนดีหมัดกูน skill Z ก็ burn เคนดีเหมือนกันโอ้โห
มันยอดมาก
ผมบอกใครสู้กับผมอ่ะเล่นแบบยื้อไปนานๆอ่ะเคนแม่งหายหมดแน่นอนอ่ะ จับ โอเค แต่ตอนที่มันดีดขึ้นฟ้าก็จะ combo ยากนิดหน่อยนะครับ โอ้มีแต่สกายไหม นี่แหละ เห็นไหมครับ เซตค่อนข้างจะบ้าเลยนะเอาสู้เลยอ่ะโอเคมา ยิงกีตาร์เสร็จปุ๊บล่องหน อุ้ย skill พลาดนิดหน่อยเนี่ยครับนี่ขนาด skill พลาดเนี่ยดาบยัง3,000กว่าผมจะพูด300แล้ว โดนปะเอ้ยไม่โดน ไม่โดนเสย อือหือเจ็บอะ อย่า เอาดูเรื่องแรกกันเหรอว่าตะกี้เพิ่งรู้ โทษทีอะเผากูนก็อย่างนี้แหละครับ skill ครึ่งแล้วกดเปิดเผาทีหนึ่งอะ ฮะ อีกรอบเปล่าโอเคมา Come on man อือหือ โอ้เอาจับไม่โดนเฉยเลยตะกี้ ฟืบ อุ้ยเหมือนจะต่อ X โดนว่าตะกี้หรือไม่น่าโดนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้ยเลยทุกคนดูเลือดผมมันเด้งว่ะเด้งอย่างโหดอ่ะ ผมบอกเลยใครมีไอ้ดาบเนี่ยติด enchant ที่มันดูดเลือดอ่ะโอ้โหดูดทีนึงอ่ะ เลือดเด้งยับยับบวกกับหมัดกูนี่แก ประสงค์ โอเคจับไม่ถึง อ่าฮะแสดงว่าถ้าเกิดไอ้ skill Z ของสามดาบเนี่ย คือไว้ปิดท้ายนะครับทุกคน ปาเคนเหลือ3เหลือ2น่ะ อือหือ เจอกัน โอ้เซตนี้แม่งเล่นชิวๆเลยครับเอาเลยเปล่าเพื่อนอีกรอบเปล่า <laughs> เหมือนเราเจอผลแก๊สนะครับ บู๊ผีหลอก โอ้โอ <laughs> หมัดว่าวนิดๆหน่อย เห็นไหมครับนี่แค่ตอดเองเนี่ยตอดก็แรงก็ โย่ เกือบป้า สวย ซัดต่อไม่ทันเฉยเลยครับตะกี้ จับ <laughs> จับดักไม่ได้เฉย กลัวดิกลัวดิ บ๊ายบายน่าจะตายแล้วมั้งซัดปิดเรียบร้อย GG ว่าเซตแม่ง อย่างโหดอะ ผีหลอก อุ้ยอุ้ยโอเคมีบาร์กี้แล้วหนึ่งคน คนนี้น้ำแข็งเหรอใช่ ชิลเลยเดี๋ยวทีเนี้ย โดนบาร์กี้ last shot ผมนี่เศร้าเลย อ่าฮะ ขอแค่เปิด V4 ได้ก็พอแล้วก็นั่นแหละ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ดีอะ ไม่มีผลจับมันเพื่อนทำอะไรได้อะไม่มีอะไรจับอะ อือหือ แค่ damage หลักหายไปนิดนึงอย่างน้อยก็ยังมีหมัดอยู่ ใช่ไหม เรียบร้อยไม่ต้องเล่น
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไหนมาอีกคนนึงพอดีเลยอ่ะ เอ้ากด X ไม่ได้แม่งเผาหายพอดี เออแล้วแช่ตรงจังหวะเลยนะโคตรน่าทึ่งเลยว่ะ ชึบ เรียบร้อยโอ้ยยัง โย่ เฮ้ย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 กลัวอีกตัวนึงมันมาลาดเนี่ย ได้ สวยได้คิวพอดีแน่ รอลาดเก่งดีนี่หว่า โดนปะไม่โดน โอ้รู้ไหมเพื่อนหมัดน่ะมันมีดีแค่ skill C อะ skill แรงสุดของหมัดเองอะรู้ป่ะ อ่าฮะ เอ้าไม่โดนได้ไงวะตะกี้ What the hell ซึ่งเซิร์ฟก็จะ delay นิดหน่อยนะครับน่าจะใส่เป็นหมวกนักบินเนี่ยเร็วขนาดนั้น ลืมไปดาบมันทำอะไรมันไม่เข้านี่หว่า อย่าเปิดเผา <laughs> แล้วดูเล่นคู่กับเผาเงือกด้วยไง โอ้ผมละโคตรเกลียดเลยว่ะพวกแบบ ไมเคิลแจ็คสันเข้าสิงเนี่ยแม่งจะเดินถอยยิงถอยยิงหนีอย่างเดียวเลยเนี่ย ใช่ไหมเพื่อน <laughs> ฮิฮิ เฮ้ย เดินถอยหลังตีแล้วเว้ย โย่ เฮ้ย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  มันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มขี้บิดแล้วโอ้โห
ดูปากผมนะครับ
โย่ โย่โย่โย่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วนี่ เอ้า ฮะแล้วทำไมอีกตัวตะกี้มันตีกันไม่เข้าเหรอ What the fuck อ๋อ บาร์กี้ well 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 บาร์กี้อีกแล้ว อ่าฮะ สวยมายุ่งงี้ก็สวยดิผมใกล้เปิดเผาแล้วนะ Hell yeah อะไรเพื่อน this my boy มาดิเจ็บนะเจ็บนะ เอ้า ไม่ใช่บาร์กี้นี่หว่าน้ำแข็ง แล้วไม่ดาบมันตีนู่นไม่เข้าเฉยเลยวะ งงอันนี้ โว้ เซิร์ฟ ping อยู่นิดหน่อยอะ อือหือ จุบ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  ไป เวิร์บเดี๋ยวรอ V4 หายแล้วกันนะ อีกรอบป่ะอีกรอบป่ะอีกรอบป่ะ โอ้โอ อือหือ สวยอุ้ยอุ้ยเจ็บอะเจ็บอะเจ็บอะ ไปเรียบร้อย มันก็ถือว่าเป็นดาบที่เนี่ยเล่นง่ายมากเลยนะทุกคนเล่นคู่ผมว่า มันก็น่าจะเป็นเซตสำหรับผู้เล่นใหม่นะเล่นแรกๆอ่ะแบบเพิ่งมาเล่นเนี่ยคนนี้จะเหมาะเลยนะเพราะว่าสามดาบเดี๋ยวมันแรงจริงนะครับแค่ไปหาเซิร์ฟออนนิดหน่อยก็น่าจะได้ละ เล่นกูหมัดกูน่ะ เห็นปะ แต่ว่ามันสามารถ combo infinite ได้เลยเว้ยทุกคน มันเป็นเซตที่ผมนี่แนะนำเลยนะสำหรับใครที่แบบเพิ่งอยากจะมาล่าค่าหัวใช้สายดาบนะครับ เพราะดาบมันแรงจริงคู่กับโล่แม่งก็หนังเหนียวอีกอะเจอสายดาบเดี๋ยวมันก็กันเนี่ย โอเคซึ่งก็ให้ดูว่าเนี่ยไม่น่ามีคนสู้นะครับเอาละก็ใครยังก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย